สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้เบลขออนุญาตมารีวิวรถ เล็กกระทัดรัดนะคะ ขับขี่ง่ายหาที่จอดสะดวกนะคะ กับ Ford EcoSport หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ เป็นเกียร์ออโต้ รถนะคะใช้น้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นรถบ้านลำดับที่หนึ่งนะคะ เจ้าของใช้มือเดียวออกป้ายแดง book service ยังอยู่ครบนะคะ รถขับขี่มาแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ภายในนะคะเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงาน ระบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบรอบคันนะคะ รถอยู่ในสภาพสวยเดิมมากๆนะคะ ภายนอกก็สีสวยดูดีรอบคัน ภายในเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดี อุปกรณ์ภายในไม่มีแตกหักชำรุดนะคะ ส่วนราคาขายคันนี้ขออนุญาตขายเงินสดที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า สี่ เก้า สาม สาม ห้า นะคะ สะดวกเข้ามาดูรถลองขับขี่ได้ทุกวันนะคะ ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ